สวัสดีค่ะ พี่น้องคุณผู้ชมนะคะ ช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมินะคะเช้านี้นะคะพาคุณผู้ชมเข้ามา ตัดพันธุ์อ้อยนะคะ แต่ว่าเป็นอ้อยชำแปลงนะคะ สุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ ที่ชำไว้ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ วันค่ะ คุณผู้ชม ดูสิคะ ตอนนี้ค่ะ เริ่มแตกกอนะคะสำหรับสุพรรณบุรีห้าสิบนี่คืออ้อยหนึ่งท่อนนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะอ้อยท่อนอ้อยหนึ่งท่อนนะคะ ที่ปลูกไว้ที่มีสองขอตานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ชำไว้ คือตอนนี้ อ้อยอ่าระบบรากนะคะ ระบบราก นี่เป็นระบบรากนะคะ นี่คือขุดขึ้นมาเลยนะคะ ขุดขึ้นมา คุณผู้ชมถ้าเอาอ้อยไปชำก่อน สะดวกแบบนี้คือ สะดวกแบบว่าเอาลงท่อนแบบนี้เลย พอชำเสร็จกะลงได้เลยนะคะบ่ต้องตัดกะลงได้เลยกะสิได้หลายต้นนะคะกะสิได้หลายต้น อันนี้ก็นี่ก็มีสี่ต้นแล้วเด้อค่ะเนี่ยคือคือเริ่มแตกกอนะคะ คือเริ่มแตกกอแล้ว แต่ถ้าอยากแยกปลูกเป็นหลุมละต้นก็ได้นะคะ ก็ได้คือกันนะคะ แล้วแต่ว่าสิเฮ็ดแบบไหนนะคะ อยากได้กอใหญ่ ก็ใส่หลาย กอบ่ใหญ่หลายก็ใส่ แค่ต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สมบูรณ์ดีหลายค่ะ สมบูรณ์ดีหลายนะคะ ตอนแรกว่าสิตัดแค่ยี่สิบมื้อนะคะ แต่ว่าบ่มีเวลากะตอนนี้ก็ล่วงเลยมายี่สิบสี่มื้อแต่อ้อย อ้อยเริ่มแตกกอนะคะ อ้อยเริ่มแตกกอค่ะ นี่ ได้หลายใบแล้วนะคะ ได้ห้าใบหกใบแล้วนะคะ เริ่มแตกกอแล้วนะคะ อ้อยยี่สิบกว่ามือนะคะ สุพรรณบุรีหาศูนย์ลักษณะเด่นของเขาคือ การแตกกอนะคะ แตกกอดีมาก แตกกอดีมากนะคะ เบิ้งค่ะ ให้เบิ้งนะคะ นี่คือขุดขึ้นมาเป็นท่อนแล้วนะคะ ขุดขึ้นมาเป็นท่อนแล้ว พร้อมที่จะตัดทรงนะคะ พร้อมที่จะตัดทรง ให้ลูกค้านะคะเนี่ย ส่วนมากเริ่มเริ่มแตกกอแล้วค่ะ ใกล้ๆต้นนี้ก็แตกแล้วนะคะ นี่ ช้ำไว้ในแปลงนะคะ ตอนนี้กำลังขุดนะคะ ตอนนี้กำลังขุดค่ะ ที่ส่งให้ลูกค้าเมื่อนี้นะคะ ค่ะแต่ตัดอ่า ท่อนพันค่ะก็เลยบ่มีเวลามาขุด มาขุดอันต้นช้ำไปส่งให้ลูกค้านะคะ เลยมื้อนี้ก็ต้องเฝ้ามาเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยสิใหญ่ไปกว่านี้ เพราะพออ้อยใหญ่ไปกว่านี้เราก็เอาใส่กล่องก็ยากค่าส่งก็สูงนะคะ ค่าส่งนี่เพิ่นคิดตามขนาดกล่องนะคะ ตามขนาดกล่องเลยนะคะ ถึงน้ำหนักสิเบา แต่ว่าถ้าเราใส่กล่องใหญ่ อ่าราคาก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดกล่องนะคะ ขนส่งสิคิดตามขนาดกล่องแล้วก็สิคิดตามอ่าน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของขนส่งไม้นี่ต้องบ่เกินยี่สิบห้ากิโลนะคะเพื่อนๆต้องบ่เกินยี่สิบห้ากิโล นะคะ สูงค่ะ อ้อยอ้อยงามแล้วนะคะ ถ้าก็คือว่าส่งปุ๊บ ส่งในภาคกะมือส่งมือนี่มืออื่นกะฮอดมืออื่นกะ พอ พอได้รับอ้อยแล้วกะเอาอ้อยอ่าช้ำน้ำจากน้อยนะคะช้ำนอกช้ำน้ำจากน้อยเพื่อให้อ้อยได้สดชื่นนะคะพอสดชื่นแล้วก็เอาลงปลูกเลยนะคะ วิธีการปลูกกับปลูกคืออ้อยท่อนนะคะ ปลูกคืออ้อยเป็นท่อน ก็คือ พอได้รับปุ๊บ ก็ให้เอาอ้อยเนี่ยค่ะ นี่จะตัดเป็นท่อนท่อนเดียวนะคะ เป็นท่อนเดียว อันนี้มันเป็นสองต้นนะคะ เป็นสองต้นก็จะตัดครึ่งไป ให้เอาอ้อยต้นอ้อยยังจากค่ะ ลงไปช้ำน้ำก็คือ ให้น้ำท่วม ให้น้ำท่วมตรงนี้นะคะ ให้น้ำท่วม ต้นอ้อย ตรงป้องอ้อยตรงนี้ นะคะแช่ไว้ แล้วบัดที่นี่พออ้อยมันซึนพออ้อยมันซึนแล้วคุณผู้ชมก็เอา เอาไปลงดินค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะเอาไปลงดินเลย กะถมดินกะถมประมาณเดียวกัน ถมแค่นี้นะคะบ่ต้องถมหลาย ถมแค่นี้ ถมแค่ต้นนี้นะคะ ให้ถมอ่าท่วมระบบรากแค่นั้นนะคะบ่ต้องถมเยอะนะคะ บ่ต้องถมเยอะ เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงก่อน ให้เขาแข็งแรงก่อน คุณผู้ชม คอยกบดินตามนะคะ ให้อ้อยได้ ให้อ้อยง่ายก่อน เบิ้งเบิ้งเบิ้งความพอเหมาะค่ะ อย่าฟ้าวถมดินหลายนะคะ เนี่ยให้ขึ้นตามระบบรากเขา เนี่ย เนี่ยค่ะ ให้ถมให้ถมขึ้นมาเลยนะคะ ถมมาแค่นี้ ขึ้นสูงตามระบบรากนะคะ อย่าไปถมท่วมนะคะ อย่าไปถมท่วมยอดซี่บ่เอานะคะ อย่าไปถมซี่บ่เอานะคะ ให้ถมตามนี่ นี่แหละค่ะ พอถมเสร็จ พอถมเสร็จ ถึงว่า ดินสิเปียกแบบนี้ ถึงว่าดินสิเปียกนะคะ ถึงว่าดินสิเปียก กะให้รดน้ำนะคะ ให้รดน้ำเพื่อให้เพื่อให้ดินได้หุ่ม หุ่มที่เขาหดที่เขาปลูกไว้นะคะ แค่นั้นนะคะ ให้ชุ่มนิดหน่อยเพราะถ้าดินมันเปียกอยู่แล้วนะคะ ให้หนาดินมันเปียกแค่นั้น นี่ ขุดขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ล้อตัด ต้องตัดครึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าส่งไปแบบเนี้ยค่ะ อ่า น้ำหนักมันสิหลาย อ้อยบ่ได้เบานะคะ อ้อยบ่ได้เบาเลยเนี่ยค่ะบ่ได้เบาเลย น้ำหนัก หนักหลายกว่าอัน ตอนที่เป็นท่อนไปอีกนะคะพอเพิ่มต้นขึ้นมา อ้อยยังบ่อ้อยบ่เบาเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้องตัดไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าถ้าส่งไปแบบเนี้ยเบิดเนี่ย เสี่ยงกับการหักและกะค่าส่งสิแพงนะคะ คุณผู้ชม นะคะ ประมาณนี้นะคะ งามค่ะอ้อยงามงามค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสิสั่งชำกะสั่งได้ หรือว่าสิไปซื้อใน Shopee ก็ได้นะคะ Rainumchok ชัยภูมิมีขายต้นพันธุ์แบบนี้ใน Shopee นะคะ ต้นละสิบบาทนะคะ เข้าไปเบิ้งได้ค่ะ นี่ขายท่อนพันธุ์แบบนี้อยู่ใน Shopee นะคะ ใส่ชื่อว่าอัน Rainumchok ชัยภูมินี่แหละค่ะ ใน Shopee นะคะ ต้นพันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ ลองเข้าไปค้นเบิ้งของ Rainumchok ชัยภูมิสิมีโลโก้ค่ะสิมีโลโก้ Rainumchok ชัยภูมินะคะ อยู่ใน Shopee ค่ะ นั่นคือร้านเฮานะคะ ในรูปภาพก็สิเป็นอ่าโลโก้ โลโก้เด็กน้อยปากกว้างยิ้ม Rainumchok ชัยภูมินะคะ อันนั้นคือร้านเฮาแท้ๆนะคะ ที่เฮาไปลงขายไว้ใน Shopee นะคะ นี่ต้องตัดออกแบบนี้นะคะ อันนี้มีดบ่ค่อยนั่นปานใดนะคะ ลืมเอามีดสับมานะคะ มีดมีดใส่สับนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เวลาที่ตัดอ้อยเวลาอย่างให้เป็นมีดคมบาง แล้วก็คมสุดๆเลยนะคะ เอาคมจัดเลยอย่าเอามีดมีดหนาแบบนี้นะคะ มันเฮ็ดให้อ้อยแตกนะคะ อย่าเอามีดหนาแบบนี้ให้เอามีดที่คมบางๆ แบบสับเฉาะเฉาะลงไปเลยนะคะ อย่าใส่มีดคมหนา เนี่ยค่ะ ตัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้คือต้นแบบนี้นะคะ เนี่ย ตัดทรงให้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแบบนี้ตัดทรงให้เลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆถามว่ามันสิเหี่ยวบอมันมันเหี่ยวมันบ่เป็นหยังค่ะ ถ้าถ้าเอาดินใส่ไปมันสิหนักนะคะ มันสิหนัก มันสิหนักมากก็คือก็ที่ส่งแบบนี้ให้เลย เอาใส่ถุงแล้วก็ที่ส่งให้เพราะเพื่อนๆได้รับแล้วเพราะคุณผู้ชมได้รับแล้วก็เอาแช่น้ำนะคะ เอาแช่น้ำตามที่นี่บอก เพราะมันอ้อยแล้วที่นี่อ้อยมันก็สิสดชื่นขึ้นมาค่ะเพราะอ้อยมันสดชื่นขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าระบบรากเขาแข็งแรงแล้วนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นเพิ่งส่งครั้งแรกนะคะ คือเขาเคยส่งเขาเคยส่งเขาเฮ็ดแบบนี้มันมันบ่มีปัญหาเนาะพอมันบ่มีปัญหาก็แสดงว่ามันใส่ได้เขาก็ เอามาใส่กับอ่า ที่ไร่เขานะคะ ก็บอกต่อๆกันไปนะคะ มันไม่ใช่การส่งครั้งแรกนะคะ ส่งแบบนี้นะคะ เราส่งมาแล้วหลายครั้งมากนะคะ นี่นะคะ เบิ่งค่ะ ระบบรากค่ะ จะแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมซื้อต้นอ้อยไป ซื้อพันธุ์อ้อยไป แล้วอยากเอาไปชำก่อน ก็เอาไปชำได้นะคะเฮ็ดแบบนี้นะคะอย่าไปกบดินหนานะคะย้ำเลยว่าอย่าไปกบดินหนา อ่า การปลูกอ้อยโรงงานกับการปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ถ้าเพื่อนๆอ่า คุณผู้ชมเนี่ยใส่สูตรเดียวกันเนี่ย มันกะผลลัพธ์มันกะสิต่างกันนะคะ เพราะว่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เขาสิบ่ได้แบบว่าแข็งแรงทนทานทนโรคคือจังอ้อยโรงงานนะคะ อย่าไปคิดว่าเคยปลูกอ้อยโรงงาน เคยปลูกอ้อยโรงงานแล้วสิปลูกแบบเดียวกัน อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ตัดออกนะคะเราก็ทรงนะคะ เพื่อว่าลดน้ำหนักนะคะ แห้งแห้งท่าทอนยาวน้ำหนักแห้งหลาย บวกกับน้ำหนักต้นเข้าไปอีก เพื่อนๆกะ สิเสียค่าส่งหลายนะคะ เขาพยายาม save ซอยทุกอย่างนะคะ สวยค่ะ มีแต่ต้นสวยๆก็คือว่าถ้ารับต้นพันธุ์ไปแล้วอะค่ะเฮ็ดตามที่นี่บอกเราก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ เอาไปปลูกได้เลย คือว่าเขาพร้อมแตกกอแล้วนะคะตอนเนี้ย ขนาดในแปลงยังแตกกอแล้วนะคะ เลือกเขาต้องเขาเลือกต้นที่แข็งแรงไปให้นะคะ ต้นสูงแข็งแรงไปให้ต้นน้อยแบบนี้ เขาก็สิเอาไว้ปลูกเอง ซึ่งถามว่ามันมัน อ่า มันใส่ได้บ่มันใส่ได้แค่มันแค่มันโตบ่พร้อมกันเฉยๆนะคะ คุณผู้ชม อ้อยมันที่โตบ่พร้อมกันเฉยๆแต่พอ โดนไปง่ายขึ้น อ้อยมันก็ที่โตทันกันเองนะคะ คุณผู้ชมหลายคนกะ พี่น้องคุณผู้ชมหลายคนกะซื้อพันธุ์อ้อยไปกะ อ่ารีวิวเข้ามานะคะ ว่าอ้อยเกิดดีก็ขอบคุณหลายๆนะคะ หลายคนก็บอกว่าผมซื้อมาหลายหมองแล้ว อ่า ฉันซื้อมาหลายหมองแล้วนะคะ ลองมาหลายหมองแล้ว กะ มาพ่ออยู่ Rainumchok ชัยภูมิทอนพันงอกดีนี่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆ คุณผู้ชมท่านใดที่แบบว่า อ่า ซื้อพันธุ์อ้อยน้ำเฮาไปแล้วนะคะ อยากขอคำแนะนำการปลูกกะสอบถามได้นะคะกะสอบถามได้นะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะคะ ตัดออกนะคะ ต้นใดอ่อนต้นใดอันบ่แข็งแรงเขาก็เลือกไว้นะคะเขาก็คัดออกนะคะ เลือกต้นที่แข็งแรงส่งไปให้นะคะ ใน Shopee มีนะคะ ใน Shopee มีต้นละสิบบาทนะคะ คุณผู้ชม เขาที่ช้ำไว้ขายใน Shopee ต้นละสิบบาท ถ้าสั่งนอก Shopee กะเบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปด นะคะ สั่งชำได้นะคะ ตอนนี้ก็ท่อนพันธุ์ก็ เริ่มอีกแล้วนะคะ เริ่มอีกแล้ว เริ่มใกล้สิเบิดอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆลงทุนไปเลยค่ะบ่ต้องเสียดายนะคะ การซื้อต้นทุนพันธุ์เนี่ยค่ะ เพราะว่าอ่าถ้าเราได้ของที่มันดีมีคุณภาพไปเราก็บ่เสียเวลาในการแบบ จับจ่ายบ่อยๆอะค่ะ มันต่อยอดได้ค่ะ มันเป็นมันเป็นของที่บ่ได้สิ้นเปลืองนะคะคือซื้อไปแล้วมันก็สามารถต่อยอดให้เราได้นะคะ ลงทุนห้าบาทกำไรเป็น ร้อยเป็นพันค่ะ มัน ให้คิดแบบนี้นะคะ เราสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆ นี่คือการอ้อย การเฮ็ดอ้อยนะคะ นี่นะคะ ช้ำระวังร่องเลยนะคะบ่มีปัญหาอหย่างนะคะ เนี่ย ระวังร่องยาง นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้กะมาท้ายทำให้คุณผู้ชมเบิ่งว่าเขามาตัด ต้นอ้อยนะคะส่งให้ลูกค้านะคะ สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ อายุยี่สิบ สามวัน ยี่สิบสี่วันนี้นะคะ ยี่สิบสี่วันนี้จะส่งวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ได้รับนะคะ พรุ่งนี้ก็ถึงนะคะสำหรับในภาคนะคะ ถ้าข้ามภาคก็ประมาณสองวันนะคะ ก็ประมาณสองวัน เราก็ติดตามตลอดนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องการขนส่งเราดูแลหมดนะคะ สินค้าเสียหาย เพราะว่าขนส่งส่งช้าเราก็ดูแลหมดนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ